โอมชานติ วันนี้วันที่ 9 เดือนธันวาคมปี 2021 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน พ่อได้มาที่จะสอนราชาโยคะให้กับลูก พ่อเท่านั้น ไม่มีมนุษย์คนใดสามารถที่จะสอนราชาโยคะให้กับลูกได้ คำถามของเมอรีในวันนี้ ลูกนั้นได้รับอะไรและลูกไม่ได้รับอะไรโดยการแสดงการกราบไหว้บูชาอย่างจริงจังเข้มข้น อะไรที่จะได้รับและอะไรที่ไม่ได้รับโดยการแสดงการกราบไหว้บูชาอย่างจริงจังเข้มข้น คำตอบเมื่อใครแสดงการกราบไหว้บูชาอย่างจริงจัง เขาจะมีนิมิต อย่างไรก็ตามไม่มีใครสามารถที่จะได้รับการรอดพ้นหรือกลับบ้านได้ผ่านสิ่งเหล่านั้น ไม่มีใครนอกจากพ่อ สามารถที่จะพาลูกกลับบ้านได้ ลูกรู้เกี่ยวกับ ละครที่ถูกกำหนดไว้นี้แล้ว แล้วลูกนั้นมีความรู้ของดวงญาณอย่างแม่นยำดวงญาณผู้ที่มาเป็นผู้อาศัยของสวรรค์และผู้อาศัยในนรก ดังนั้นครึ่งหนึ่งของกาลปะเราเป็นผู้อาศัยของสวรรค์และอีกครึ่งหนึ่งกาลปะของเราเป็นผู้อาศัยอยู่ในนรก สาระของคุณธรรมในเมรีวันนี้ก็คือจุดแรกบาบาได้พูดว่า อย่าได้จดจำใคร หรือมนุษย์ใดๆจงทำบทเรียนให้หนักแน่นว่าของฉันคือชิบบาบาผู้เดียวและไม่มีใครอื่นใด จงมาเป็นผู้นำทางทางจิตวิญญาณเหมือนกับพ่อ แล้วแสดงให้ทุกคนเห็นหนทางกลับบ้านเหมือนกับพ่อจงมาเป็น ไม้เท้าให้กับคนตาบอด จงมาเป็นไม้เท้าให้กับคนตาบอดพรของบัพดาดาสำหรับลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นจบสิ้นการพร่ำบ่นของการมีความคิดที่ไร้ประโยชน์ไร้สาระ ด้วยวิธีการของการ รักษาตัวเองอยู่อย่างไม่ว่างเว้นตลอดเวลาแล้วจงมาเป็น คามาธิได้อย่างสมบูรณ์ขอให้ลูกนั้นจงจบสิ้นการพร่ำบ่นในการมีความคิดที่ไร้ประโยชน์ด้วยวิธีการของการ รักษาอยู่อย่างไม่ว่างเว้นตลอดเวลาแล้ว จงมาเป็นคามาธิอย่างสมบูรณ์ พายุของความคิดไร้สาระจะมาเป็นอุปสรรคในการมาเป็น คามาธิที่สมบูรณ์ของลูกและเพื่อที่จะจบสิ้นการพร่ำบ่นของความคิดไร้สาระจงรักษาจิตใจของลูกให้ไม่ว่างเว้นในทุกๆชั่วขณะ รักษาจิตของลูกให้ไม่ว่างเว้นในทุกชั่วขณะเรียนรู้ศิลปะของการจองเวลาของลูก สร้างโปรแกรมที่ลูกนั้นจะรักษาจิตใจของลูกไม่ว่างเว้นตลอดทั้งวันได้ รักษาจิตใจของลูกให้ไม่ว่างเว้นในสี่สิ่งทุกวันทุกวันสี่สิ่งนั้นก็คือหนึ่งการพบปะ คือการสนทนาจากหัวใจถึงหัวใจสองก็คือพูดก็คือการทำงานรับใช้สามอยู่อย่างดูดซับเข้าไปในความรักสี่ก็คือการมีความรักอันลึกล้ำ โดยการทำเช่นนี้เวลาของลูกก็จะถูกใช้ไปในหนทางที่มีค่าแล้วการพร่ำบ่นของความไร้สาระก็จะจบสิ้นลง คติพจน์ในวันนี้ผู้ที่พิจารณาความสำเร็จว่าเป็นสิทธิกำเนิดพระเจ้าของเขาแล้วก็จะสามารถอยู่อย่างมีความสุขได้ตลอดเวลา ผู้ที่พิจารณาความสำเร็จว่าเป็นสิทธิกำเนิดพระเจ้าของเขาสามารถที่จะอยู่อย่างมีความสุขได้ตลอดเวลาอัจฉาโอมชานติ